สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึงนะครับ วันที่ผมรอคอยมานาน นั่นก็คือเจ้าวูคองนั่นเองนะครับ ในที่สุดวันนี้มันก็มาแล้วนี่ แต่ว่า เราสามารถรับฟรีได้จากกิจกรรมนะครับ 7 ภารกิจเนี่ยเราจะได้วูคองฟรีนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อ หรือว่าใครอยากเล่นเลยก็ซื้อเลยก็ได้ครับ แต่ว่าผมเก็บเงินไว้ซื้อตัวอื่นทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับวิธีการที่จะเอาวูคองให้ไวที่สุดนะฮะก็คือการทำภารกิจนี้ใช่ไหมครับ การทำภารกิจเนี่ยก็ง่ายๆมากๆเลยครับ ก็คือการสู้กับบอทเอง นี่เปลี่ยนเป็นโหมดบอท แล้วเล่นตาม quest ไปครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอตัวไปทำก่อน
A few moments later.
นี้สุดผมก็ได้วูคองมาแล้วนะครับ ทำ quest กว่าจะเสร็จ มัวไปไต่ rank แล้วก็ออกไปข้างนอกมานะครับกว่าจะเสร็จมาเดี๋ยวไปเล่นให้ดูในเกมว่าเป็นไงนะ อูกาอูกาอูกาอยู่นู่น โอ้ยโอ้ย เอา เอา มี stand เว้ย มี stand เว้ย โอ้โห โอ้โหนึกว่ามันขัดไม่ได้ โอ้ my god จุกจุกจุก จุกจุกจุก มาดิมาดิจุกคิงจุกคิง มีแฟดโว้ย ตาย
สำหรับเพื่อนๆที่อยาก donate เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็สามารถ donate ผ่านเบอร์ True Wallet ที่หน้าจอ หรือว่าใต้ description ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ มาหลังจากที่เราฝึกกันมาหลายตานะครับ ในที่สุด ตานี้แหละที่เราจะพังอาจ ลุย อัพ3มาก่อนเอามาเขาเรียกอะไรเอามาตอดเอามาป่วน ทีมนู้นไม่มี support หรือว่าไอ้นี่ support วะไอ้นี่ sup หรือมั้ง ทีมเราไม่มี ADC จริงๆยาสุโอะ ADC ได้นะแต่ว่ามันต้องเป็น คู่กับ sup ที่ทำ CC ได้ครับ อย่างเช่นบลอมอะไรเงี้ย ไหน ผมไม่ชอบ trade คามิลเลยเนี่ยเพราะว่าเขามี passive อะ เนี่ยพอมี passive ก็ต้องวิ่ง <laughs> เดี๋ยวรอ trade เวล3ด้วย ชัวร์กว่า เดี๋ยวเวล3ตายแน่คามิว เสียงผมแปลกๆไปว่าไม่ต้องสงสัยนะครับผมเพิ่งตื่น <laughs> เดี๋ยวดูเวล30หายตัวปุ๊บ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 ปั๊บ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บตายไหมตายเหมือนกัน โอ้ดาวกัน เอ๊ะ เอ๊ะเอ้า ทำไมเพื่อนไม่ไอ้นี่แหละ โบะ เออ หรือตีด ทำไมเขา วางสลิงอย่างนั้นวะ กดเฉยๆเหรอไม่กดเข้ากำแพงเหรอ สองรอบแล้วนะ ตอนที่รอบที่แล้วที่เราฆ่าเขาได้ก็เขาวางสลิงอย่างนั้น เอ๋ เทรดไปก่อน สู้ไม่ได้ต้องเทรด เขามีอันติว่ะ เดี๋ยวถ้าเขาใช้อันติมันจะใช้อันตินะ สอง ไม่สู้เลยตัวลูก จับตัวปลอม ไปไหนจ๊ะ ต้อง ประกาศศักดา ปักอะไรวะลิ้นพันประกาศศักดาในราชาวานรนะครับเลี้ยงเสียงร้องเสียงลิง ลิงมันร้องไง อูกะอูกะ ไม่น่าใช่ ช่างมัน ออกนินจาทาบีก่อน เอามารอรับการเทรด กดท่าสองเข้าเลนก็ได้นะเราจะได้เข้าเลนไวขึ้น เราไปถึงเลนก็อันนี้พอดีอะ ท่าสองคนดาวเสร็จพอดี มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ทำไมแอบมาอยู่นี่ ดีผิดตัวเหรอจ๊ะ เจ็บเองนะเจ็บเองนะโอ้ my god โอ้ยไม่ได้วูเกือบตาย โอ้เมื่อกี้ถ้ามีท่าสองนะรอดแหละ ไปเลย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  ฟาดไปดิตายไหมโอ้รอด บางทีเราไม่ต้องจำเป็นต้องรอปั่นหมดก็ได้นะกด cancel ได้นะ
Okay.
เพราะว่าเราจะต่อ skill เงี้ยเราแค่ยกเขาอะแล้วก็ต่อ skill ไปเลย stand Star Platinum นะ อุ้ย20วิ โอ้หนีอะ เตะเป้าในตีแรงนะเว้ย ไม่เด้อ <laughs> งงงง ผมก็ชอบเล่นวูคองอ่ะ ผมชอบเล่นมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเอาจริงๆตั้งแต่มัน rework มันเก่งมากเลย เก่งเพื่อนหน่อย โอ้ ฮาริเอ้ย เหมือนมาฟรีอ่ะ ยืนงงเพื่อนยืนงง จาน เอาจาน ตายหมดสรุป เอียงว่ะ อย่าได้อย่าได้ เออ เดี๋ยวขึ้นเป็นไอ้นี่นะโฟโตเบล มันเอาไว้ combo กับ ulti เราได้อะ มาช่วยแล้วโอ้เยอะจัง หาจังหวะก่อน กูมาทำไมเนี่ย โอ้โห ไม่รอดแล้ว เออ ยังไม่อึดพอ เดี๋ยวเอา นี่ก่อน Black Cape ก่อน ผมเล่นสายนี้ผมรู้สึกว่ามันแรงสุดแล้วนะ เราอาจจะไม่เล่น Black Cape ก็ได้เล่นเป็นโยมูก็ได้เอามาวิ่ง เราได้เจาะเกาะด้วย แต่ว่าตอนผมว่าสายนี้แรง ทุบหัวแบะเลย อยู่นี่ มาดีก็มาดี ตัวผมไม่อึดอ่ะ เออ ยอมตายอ่ะดิ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเราเอาป้อมให้เพื่อน เอาบอลไปเอาป้อมให้ เอาไม่ได้ มาลอนดีกว่านะคีปโดนแอนนี่เก็บหมด เจ็บพอดี เราเนี่ยเจ็บ อย่างที่บอกนะตัวมันไม่ค่อยอึดมันต้องเข้าแล้วออกเข้าแล้วออก ดีมาก อยู่ทำไมล่ะครับมีบัฟแล้วก็ถอยสิครับ ควรกลับมา reset ก่อนนะเพราะว่าเราติด buff Baron อะเวลาได้ buff Baron อะเลือดเราก็น้อยอะไรเงี้ย จริงๆอะกลับบ้านมา reset buff ก่อนเพราะว่ามัน warp แค่ครึ่งเดียวอะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมจะอยู่ ก็มาดี รีบมั้ง ไปไหน ก็มาดีครับ การเล่นก็จะไม่เหมือนกับอีกเกมหนึ่งนะโลกคู่ขนาน จริงวูคองมันมาจาก ตำนานหงอคงนะ มันมีทุกเกมอ่ะเพราะว่ามันเหมือนเป็น signature ของเกม MOBA ครับ ลองดูเลยมันมีทุกเกมจริงๆมีหวานปะวะ เรียกนั่น กดเลยวะเออนี่แหละจะจุกอย่างนี้ เปลี่ยนมันไม่ใช้สักที มาสิแอด มาสิ จานมาดิ มาดิจาน โอ้โห โอ้จานไม่สู้ไม่กล้าสู้ลูกศิษย์เหรอ เร็วเร็วจันเข้าอยู่ มังกรเร็ว เออจันไม่กล้า มาวับกับเพื่อนเดี๋ยว อยากกลับบ้านไปเอา GA อ่ะโอ้ยรีบเหรอ ไป เอา ไม่ได้เหรอได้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  อยากกลับบ้านไปเอา GA จัง เพราะเผื่อเราตายเราจะได้สู้ต่อได้ เพราะมันในป้อมอ่ะถอยก่อนดีกว่าถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนมันเยอะไป ถอยทำไมล่ะ เอะตาย <laughs> ถอยแต่เล็กจบเลย สวยเออนั่นแหละ เนี่ยไม่มี GA ก็อย่างเงี้ยแหละชงให้เพื่อนได้แล้วตายเอง อุ้ย เออโอบจบจบจบบอกเพื่อนก่อน จบเลยจบเลย เย้ เอาติด backdoor เอาคิดมาแล้ว โอเค ก็สวยอยู่นะเปิดให้เพื่อนได้ อ่ะก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเกมนี้ ชนะไป ผมว่าผมไม่น่าได้ MVP ว่ะ ไม่เป็นไรถือว่ามาเล่นให้ดูนะครับว่า skill มันเจ๋งแค่ไหน อุ้ย MVP อุ้ย ใครล่ะ MVP ชนะของคนแรกของวัน บอกแล้วว่าเพิ่งตื่นก็ไม่เชื่อ นี่นะใส่อย่างนี้นะ ทำ damage ไป 28,000 โอ้โหเอาเรื่องอยู่ เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ผมชอบนะวูคองอ่ะชอบมากเลยดูโมเดลดิ แล้วก็เล่นสนุกมากเลย อย่าลืมไปทำ quest รับฟรีกันนะครับถ้าใครซื้อแล้วก็ไม่เป็นไรนะถ้ารับฟรีมามันก็จะได้
Okay.
2,750 แทนนะ ได้ครึ่งหนึ่ง ก็โอเคนะ อ่ะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันให้หน่อยนะครับ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ